See them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful
สวัสดีค่ะ เย่ก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการแรกของเราของ Nisit Recorder ก็วันนี้เราจะมาแต่งหน้าแล้วก็เมาท์มอยกลุ่มเกี่ยวกับชมรมของเราให้ทุกคนได้ฟัง แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่กันแค่ชมรมของเรา เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้แขกรับเชิญของเราหน่อยค่ะ
เย้
เย้ <laughs> สวัสดีค่ะ อาจารย์แฮมนะคะ อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์นะคะภาคปกครอง แล้วก็ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาปีนี้เนาะของ Nisit Recorder แล้วก็รวมไปถึงตำแหน่งสุดท้ายคือเป็นยูทูบเบอร์เจ้าของช่อง Pretty Politics นะคะ ถ้าเกิดว่าใคร อันนี้ก็ขายตั้งแต่ต้นเลย ใครสนใจไปกดไลค์กดติดตามก็ไปติดตามกันได้ที่ Pretty Politics ค่ะ
งั้นก็ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการของเรากันเลยดีไหมคะอาจารย์แฮม แต่ว่า
เอาเลยพร้อมมาก
เอกลักษณ์ของเราก็คือต้องเมาไปแต่งหน้าไปด้วยใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่แล้ว
งั้นเรามาเริ่มกันเลยตั้งแต่ข้อแรกของเรา เราอยากรู้แบบปีนี้ค่ะอาจารย์แฮม Nisit Recorder ของเราเนี่ยมันขยายวงกว้างมากกว่าเดิม เราไม่ใช่ชมรมที่อยู่แค่ในคณะรัฐศาสตร์ต่อไปอีกแล้วค่ะ เราก็อยากจะทำหน้าที่สื่อของเราเนี่ยให้มันดีมากขึ้นค่ะ เราก็เลยอยากรู้ว่าสื่อที่แบบดำเนินโดยนิสิตหรือว่านักศึกษาเนี่ยจะสามารถสร้างผลกระทบในวงกว้างแบบเหมือนกับสื่อกระแสหลักเนี่ยได้หรือเปล่าคะอาจารย์แฮม
เป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็คงไม่มากเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็สื่อโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันก็เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้สามารถที่จะนำเสนอข่าวหรือว่าเนื้อหาต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้น เข้าถึงคนได้มากขึ้นด้วย ทีนี้เนี่ยก็แปลว่า base เราเนี่ยกว้างขึ้นแล้วใช่ไหม แล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะวงในจุฬาอีกต่อไปแล้วใช่ไหมคะ อีกอย่างหนึ่งที่เริ่มเห็นสื่อ นิสิตเนี่ย สื่อที่ทำโดยนิสิตเนี่ยทำก็คือว่าออกไปทำข่าวที่แบบบุกแล้วก็ลุยแล้วก็ไฟพอๆกับ สื่อกระแสหลักเลยเนาะ สื่อมืออาชีพเลย อันนี้ก็เป็นอะไรที่คิดว่าใหม่แล้วก็น่าที่จะสร้างผลกระทบในวงกว้างเหมือนกัน หมายถึงว่าเราอาจจะสามารถที่จะ reach audience ในวงที่กว้างขึ้นได้ด้วยเนาะ นี่ก็คอนซีลเลอร์ ใต้ตานิดหนึ่ง
นี่อาจารย์ใช้ของอะไรคะคอนซีลเลอร์
อันนี้คอนซีลเลอร์ของศรีจันทร์นะคะ เบอร์ 130 ขอ ลงใต้ตากับตรง รอยสีนี้มันพอดีว่า ด้วยสถานการณ์โควิด แล้วก็ปิดเทอมด้วยก็เลยไม่ได้แต่งหน้าเยอะเท่าไหร่ ช่วงนี้หน้าไม่ค่อยเต็ม แต่ข้อดีของมันก็คือทำให้ไม่ค่อยมีสิว
เหมือนได้พักหน้าเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เลยก็หน้าก็จะสภาพดีหน่อย ก็ จะไม่ค่อยต้องลงอะไรเยอะ คือพอเริ่มมีอายุแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าถ้ามันไม่จำเป็นต้อง conceal หรือว่าไม่จำเป็นต้องลงรองพื้นเต็มๆเนี่ยก็จะไม่ทำแล้วก็วันนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะลงแค่นี้แหละคอนซีลเลอร์แค่ปิดใต้ตาต่างๆกลุ่ม
อืม จริงค่ะกลุ่ม
งั้นขอคำถามสองเลยนะคะอาจารย์ก็คืออยากจะรู้ว่าขอบเขตความรับผิดชอบต่อสังคมของสื่อที่ดำเนินการโดยนิสิตนักศึกษาค่ะมันอยู่ตรงที่ไหนหรอคะแล้วก็แตกต่างจากสื่อกระแสหลักอย่างไร อืม
จริงๆเราคิดว่าสื่อนิสิตเนี่ยมันจะมี ethical standard ที่น้อยกว่าสื่อกระแสหลักเนาะอันนี้หมายถึงว่าความคาดหวังจากสังคมนะว่าเราจะต้อง มีความรับผิดชอบต่อสังคมมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยเราคิดว่า ใน มิติของสื่อนิสิตเนี่ยมันมีน้อยกว่าเนาะแต่ว่าเราจะเป็นนู่นนี่เนาะเราคิดแค่ว่าในฐานะที่เราเป็นคนทำสื่อเนี่ยนิสิตเองก็ควรที่จะ hold yourself accountable นะถึงแม้ว่าสังคมอาจจะไม่ได้คาดหวังกับเรามากอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะ hold yourself accountable ให้เท่าหรือว่ามากกว่าสื่อทั่วไปด้วยซ้ำเนาะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะ point out ก็คือว่าสื่อนิสิตเนี่ยเรามีข้อได้เปรียบหลายอย่างที่จะช่วยทำให้เราเป็นสื่อที่ดีได้ เราไม่ได้โดนแรงกดดันจากภายนอกแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเท่าไหร่ไม่ได้มี concern เรื่อง revenue เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะทำได้ดีกว่าเนาะเราควรจะรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยได้ดีกว่าสื่อกระแสหลักด้วยซ้ำ
อืม
ใช่ พูดถึงความรับผิดชอบต่อสังคมก็ต้องมีความรับผิดชอบคือ <laughs> ช่วยแต่งหน้าด้วยนะช่วย ทำหน้าให้ดู presentable นิดนึงด้วยการ
อืม
เติมแก้มต่างๆกลุ่ม
อันนี้โอ้วันนี้อาจารย์ไม่ลงรองพื้นเหรอคะนี่หนูแอบลงรองพื้นไปละ
ใช่วันนี้เอาแค่คอนซีลเลอร์เพราะว่าได้ brief มาว่าเอาธีมแบบว่าตื่นมาสอนคาบเช้า <laughs> มาซูมตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้เลย
คืออย่างนี้นะครับแล้วตัวสื่อนิสิตเนี่ย มันจะสามารถขยายเครือข่ายหรือกลุ่มเป้าหมายของ ตัวสื่อเนี้ยไปนอกมหาวิทยาลัยได้ไหมครับแล้วก็แบบว่าถ้าทำได้เนี่ยแบบมันจะขยายได้ยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ได้สิ ก็เริ่มต้นเนาะถ้าเกิดว่าให้เราช่วย plan ใช่ไหมเริ่มต้นเนี่ยควรเริ่มจากการสร้างภาคีเครือข่ายกับมหาลัยอื่นๆก่อนเนาะกับมหาลัยอื่นที่เขามีสื่อนิสิตเหมือนกันนะอันนี้พูดถึงทั้งในบริบทแบบว่าทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศด้วยในประเทศก็พวกอยู่ก็น่าจะพอจะมีภาคีพอจะมีแบบ buddy กันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอยากให้นึกไปถึงนอกประเทศด้วยอย่างเช่นออกซฟอร์ดเขามี ไม่เชิงว่าเป็นสื่อนิสิตแต่ว่ามีcitizen journalism บางอย่างที่อาจจะสามารถที่จะไปลองคุยกับเขาดูได้ด้วยนะอันนี้ Reuters Institute ที่เป็นของ Oxford ลองดูแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คือดีลกับสื่อกระแสหลักหรือว่าสื่อที่เป็นหัวออนไลน์นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็น good plan ที่ถ้าเราอยากจะขยายฐาน audience ของเราเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอหลังจากที่เราพยายามไปดีลกับข้างนอกแล้วเนี่ยเราก็ต้องหันมาดูหลังบ้านของเราด้วยเนาะ plan เรื่อง digital marketing ให้ดีว่าแบรนด์ของเราคืออะไรใช่ไหม target group ของเราคือใครเนาะแล้วเราจะสามารถที่จะสร้าง reach หรือสร้าง engagement ให้ไปถึง target group ของเราเนี่ยยังไงได้บ้างเนาะแต่อันนึงที่เราเชียร์ให้ Nisit Recorder ทำเนี่ยก็คือoriginal content สร้างเนื้อหาของตัวเองผ่าน investigative journalism เนาะ
อืม
ซึ่งมันทำยาก สื่อส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยทำสื่อกระแสหลักเนี่ยไม่ค่อยทำเพราะอะไรเพราะว่าเสียเวลานะมันไม่ค่อยคุ้มทุนกับเขาในมิติของสื่อกระแสหลักหรือว่าสื่อที่ยังมี constraint เรื่องเงินใช่ไหมเรื่อง income revenue ต่างๆแต่ว่าเราว่าอันเนี้ยคืออะไรที่สื่อนิสิตเนี่ยสามารถที่จะทำเพื่อสังคมได้
อืม
อันนี้นี่ใช้งานจริงเลยนะดูให้ดู
โห
เป็นหลุม
คิดแทนนะ
<laughs> ขอแอบแบบ contour หน้านิดนึง
ที่เงียบๆไปไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่ากำลังทำส่วนที่สำคัญที่สุดของหน้าคือเติมคิ้ว
ทุกคน
คิว
ไม่ได้
อาจารย์ครับแล้วตัวสิ่งสำคัญของการทำสื่อนิสิตเนี่ยครับมันมีอะไรบ้างแล้วก็ในฐานะคนทำสื่อเนี่ยเราจะต้องระวังอะไรบ้างอะครับ
ครับ อ๋อ เดี๋ยวนะขอ finish <laughs> ตรงนี้นิดนึงโอเค
ได้ครับ
ระหว่างนี้ก็คือแอบคิดไปด้วยไม่ใช่อะไรเนาะแต่อย่างที่บอก ที่เราบอกตะกี้นี้เนาะว่า สิ่งสำคัญเนี่ยก็คือความเป็นสื่อนิสิตเราต้องสามารถที่จะรับใช้สังคมได้ในหลายๆมิติใช่ไหมคะ นั่นหมายถึงว่าเราต้องสามารถที่จะให้ความรู้หรือว่า raise ประเด็นต่างๆที่เป็นสิ่งสำคัญที่เรามองว่าสำคัญไม่ว่าจะเป็น environmental issue หรืออะไรต่างๆได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือจุดหนึ่งในชีวิตที่พวกยูจะสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าอยากจะพอยนะว่าคุณอยู่ในจุดสำคัญของชีวิตเลยนะเนาะเมื่อออกไปจากรั้วมหาลัยแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับมาทำงานสายสื่ออีกแล้วหรือว่าถ้าได้เข้าไปทำงานเนี่ยก็จะพบว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆเนาะการผลิตสื่อเพื่อรับใช้สังคมในฐานะคนที่ทำสื่อสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าต้องระวังมากๆก็คือ personal bias ถ้าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำตัวเป็นกลางเสนอข้อมูลทั้งสองด้านเนี่ยเนื้อหาหรือ ข่าวอะไรที่เราผลิตออกมาเนี่ยมันก็จะ weak อะเนาะคนก็จะไม่ค่อยซื้อเขาก็จะแบบดูออกแล้วเขาจะดูออกว่าเราเนี่ย bias บางอย่างเนาะไม่รู้ดิเราอาจจะมองภาพสื่อที่ค่อนข้าง ideal กว่าหลายๆคนเนาะโดยเฉพาะสื่อนิสิตเนี่ยเพราะว่าเราคิดว่าสื่อที่ดีเนี่ยคือสื่อที่คนดูไม่รู้ว่าเราอยู่ข้างไหน หรือว่าสื่อที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ข้างไหนเนี่ยคุณก็เข้ามาดูเราได้อะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับข้อตะกี้นี้เนาะว่านี่ไม่ใช่อะไรที่สื่อส่วนใหญ่จะทำได้สื่อกระแสหลักเนี่ยจะไม่ค่อยสามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้ด้วยข้อจำกัดต่างๆอะไรของเขาเนาะ เพราะฉะนั้น so this is your moment นะ Nisit Recorder this is your time to shine just have fun and enjoy สวยป่ะ ตอบแบบ inspiring นางงามแล้วหนึ่งมงลงด้วยทำเอฟเฟกต์มงลงให้ด้วย <laughs> ใช่ คิดว่าเนี่ยแหละมันคือโอกาสถ้ามีใครที่สนใจประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยแล้วคิดว่าอันนี้คือประเด็นที่สังคมควรจะรู้สังคมประชาคมชาวจุฬาควรจะรู้ถึงประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราคิดว่าNisit Recorder คือช่องทางคือ outlet ที่ดีที่พวกยูจะสามารถที่จะใช้โอกาสเนี้ยในการเป็นสื่อในการถ่ายทอดอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยdemographic ของ Nisit Recorder เนาะstaff ต่างๆเนี่ยมีหลายคณะมากพูดตามตรงว่าตกใจเหมือนกันว่า50กว่าคนเลยเหรอหลากหลายแล้วก็มาจากหลายคณะมากเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเหงานะคือ
ใช่ครับ
เรามีกันเยอะมากจริง
ได้ค่ะก็แสดงว่าปีนี้เนี่ยรับรองเลยว่าใครที่รอติดตามคอนเทนต์จาก Nisit Recorder อยู่ก็จะได้แบบรับชมความปังแบบจุก
แล้วที่ปรึกษาปังขนาดนี้
ๆโอ้ก็คือ
เนื้อหาจะไม่ปังได้ไงใช่ไหม
จริงค่ะไม่ได้แล้วสำหรับวันนี้ก็จริงๆก็ครบถ้วนทุกคำถามแล้วแล้วก็
<laughs>
ขอบคุณอาจารย์แฮมมากๆที่มาเป็นส่วนหนึ่งมาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะเย
ของรายการเราครับ
ขอบคุณค่ะสนุกมากเลย
้ งั้นก็
ขอบคุณครับ
มีอะไรที่อาจารย์อยากจะฝากถึงคนดูหรือว่าฝากถึงนิสิตคนอื่นๆไหมคะเกี่ยวกับทั้งชมรมเราก็ได้หรือว่า ในฐานะคนคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสังคมทั่วไปอย่างเงี้ย
อยากจะให้กำลังใจเด็กหลายๆคนเนาะที่กำลังประสบปัญหาว่าเฮ้ยเรียนออนไลน์มันไม่โอเคมันไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะพูดก็คือว่า อยากจะเชียร์ให้ทุกคนเนี่ย normalize life อันนี้จริงๆมันก็โยงได้ถึงว่าเนี่ยนะเราก็อยู่ใน background ที่มันไม่ได้สวยหรูหรา perfect ตลอดเวลาใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องเข้าใจว่าthis is kind of our life right now ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้สิ่งรอบข้างที่เหมือนว่าเอ้ยมันจะไม่โอเครู้สึกว่าไม่ได้ใช้ชีวิตนิสิตอย่างเต็มที่เนี่ยมันทำให้คุณ สูญเสียประสบการณ์ที่คุณยังสามารถที่จะ enjoy ได้อยู่ เช่น ยกตัวอย่างบางคนไม่อยากจะ discuss ในคลาสไม่อยากจะเปิดกล้องคุยกับอาจารย์ ไม่อยากเปิดกล้องคุยกับเพื่อน เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ย background ไม่สวย คือเราไม่อยากให้สูญเสียอย่างน้อยๆประสบการณ์เหล่านี้ เรายังสามารถที่จะตักตวงหรือว่า happy กับมันได้ to some extent เนาะจนกว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้น ก็อยากให้ทุกคนenjoy เทอมนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็อะไรที่เป็นโอกาสที่ทำให้คุณ รู้สึกดีขึ้นกับชีวิตนิสิตออนไลน์เนี่ยนะกศนต่างๆเนี่ยก็ ทำเถอะเนาะอย่าหาข้อจำกัดต่างๆ ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้มีอยู่จริงเอามาเป็นแบบ excuse อะ อยากให้ enjoy เทอมนี้ไปด้วยกัน
นี่ค่ะ
แล้วก็ stay safe นะ คนอยู่กทมเนี่ย
ได้เลย
โอเคครับอาจารย์
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็ไว้รอติดตามคอนเทนต์ต่อๆไปของชมรมเราได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครั
ขอบคุณค่ะ
บ
บาย